ฟุตบอลอังกฤษช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องของฟุตบอลถ้วย FA คัพนะก็ดำเนินมาถึงรอบ 5 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 คู่เราได้ 4 ทีมนะครับที่เข้าไปรอในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็เตะกันตั้งแต่คืนวันจันทร์ มีทีมรองบอลนะหลุดเข้ามาโคเวนทรีซิตี้นะฮะเจ้าของสมญาช้างกระทืบโรงโอ้โหเมืองนี้โรงหนัง พนาศูนย์ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะโคเวนทรีครับเข้าไปเป็นหนึ่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะหนึ่งใน 8 ทีมสุดท้ายมีเลสเตอร์ซิตี้ เมื่อวานนี้บุกเมื่อคืนนี้บุกไปเอาชนะบอร์นมัธนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ เช่นเดียวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะพลพรรคสาริกาดง ดวลจุดโทษเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับ ผ่านเข้าไปรอในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็โอ้โหแชมป์เก่าอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงเป็นเต็งหนึ่งด้วย เมื่อคืนนี้บุกไป ถล่มลูตันนะฮะบานเลยบานรูซิง6-2 เออร์ลิงฮาลันเหมาคนเดียวครับ5ประตู เควินเดอบรอย แอสซิสต์คนเดียว4ครั้ง ไอ้สัตว์ <laughs> นะ เหมือนลูตันเขาไปเน้นหนีตกชั้นนะวงถ้วยกูไม่สนแล้วแล้วคิดเอา เกมเดียวฮะ ไอเด็กนรกฮาลัน มันโซโล่คนเดียว5ดอก นะแค่เกมเดียว แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนี่ย เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกผ่าเมืองแมนนะครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ศูนย์หน้าของแมนยูนะตอนนี้คือมาคัสแรดฟอร์ด ทั้งฤดูกาลฮะ ยิงได้ในทุกรายการ เท่าฮาลันแม่งยิงเมื่อคืนก็คือ5ประตู โอ้โห มึนหัวตึบไปสัตว์ <laughs> นะมึนหัวตึบและเดอบรอยเนี่ยไอ้สี่แอสซิสต์เนี่ยแม่งแอสซิสต์ให้ฮาลันหมดเลยเห็นไหมก็จะเป็นคู่มีตัวเปิดป้อนทำทางขับเคลื่อนเกมเป็น playmaker อย่าง อย่างเควินเดอบรอย มีตัวจบสกอร์นะครับอย่างเออร์ลิงฮาลันของแมนยูก็มีบรูโน่นะฮะคอยโอดครวญคอยโวยวายคอยหัวฟัดหัวเหวี่ยง คอยบ่นนู่นนี่นั่นนะฮะคอยแกล้งเจ็บนะแล้วก็เร่งจังหวะวัดได้เสียแม่งทุกดอกไม่มีดึงไม่มีแบบเฮ้ยคิดก่อนจะทำยังไงดึงจังหวะไว้ก่อนคลองบอลไว้ก่อนได้บอลมาปุ๊บกูจะเปิดเกมเร็วอย่างเดียว นะแล้วก็มีศูนย์หน้าที่ กระยองกระแยง เดินไปเดินมาอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็ต้องบอกนะฮะว่า พวกมึงเจริญล่ะนะคืนนี้อีก4คู่นะครับ คืนนี้อีก4คู่ ตั้งแต่ช่วง ตี 2:30 ตี 2:45 แล้วก็ตี 3ทั้งปีศาจแดงและหงแดง ลงเล่นคืนนี้ ในเวลาคาบเกี่ยวกันเลยมีเชลซีกับลีดส์ยูไนเต็ด ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับมีวูฟกับไบรตัน นะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะฟอเรสต์เจ้าป่าเป็นเจ้าบ้านแล้วก็พวกที่พรีฮะ แชมป์ นะแอดครับหมัดๆเลยแชมป์ลีกครับหมัดๆด้วยเด็กๆต้องวงเล็บด้วยเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่น่าภาคภูมิใจนะฮะหงแดงผู้หังการลิเวอร์พูลนะครับ wonderkid ของ เจอร์เก้นคล็อปจะเปิดบ้านต้อนรับทีมสาขา2ของตัวเองอย่างเซาท์แฮมป์ตัน มาว่ากันที่คู่ลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็อย่างที่ทราบกันดี เพิ่งบทหนักกับเชลซีมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา120นาทีเต็มแล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่ม ก็คือ ไรอันกราเฟนแบกลงเล่นเกมนี้ไม่ได้แน่ๆเท่ากับว่าผู้เล่นของ ลิเวอร์พูลนะฮะที่เกมนี้จะลงเล่นไม่ได้ก็มีอลิซงนะฮะมีอลิซงเบเกอร์มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนล นะครับตรงกลางก็มีแลนกราเฟนแบกเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกคนนึงโดมินิกโซบอสไลก็ยังไม่กลับมาเช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนส่วนที่เจ็บอยู่แล้วนะฮะก็มีเทียโก้คานาร่ามีสเตฟานไบเซติดโอ้โหเจ็บเยอะเหลือเกินส่วนแดนบนนะครับก็ อาจจะมีลุ้นนะ อาจจะมีลุ้นโมซาร่ากับดาวินนูนเยสกลับมาอย่างน้อยๆวางตูดอยู่บนมานั่งสำรองเพราะเห็นอาการที่เวมบลีย์ใน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนี่หว่าโอ้โหวิ่งปลอเลยวิ่งมาดีใจนะไอ้สัตว์ <laughs> เข้าใจว่าน่าจะมีการ rotation นะครับ หลายตำแหน่ง นะ กองหลังเนี่ย ถ้าผมเดาใจของเจนคล็อปนะครับเปลี่ยนแน่ๆคือเฟอร์จิลฟันไดค์คนทำประตูชัยเป็น ฮีโร่ของลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดเนี่ยน่าจะได้พัก ดาวรุ่งอย่างยาเรลคอนซ่าจะได้ลงคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ทางซ้ายก็น่าจะยังคงเป็น แอนดรูโรเบอร์สันหรือไม่ก็อาจจะให้โจโกเมสลงทางซ้ายนะฮะนี่บอลถ้วยทางขวาก็เหมือนเดิมเจ้าหนู คอนเนอร์แบรดลีย์ตรงกลางครับน่าสนใจวาตารุเอนโดนัดที่แล้วเนี่ยนัดชิงชนะเลิศ ในแอดครับเนี่ยโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากโอ้โหทั้งรับทั้งรุกเลยเป็น ผู้เล่นที่แบบ ต้องยอมรับในความสามารถนะฮะว่าโอ้โหตอนมานี่แบบไม่ได้คิดอะ แล้วลงเล่น 2-3 นัดแรกอะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะนัดที่แล้วเอนโดเนี่ยนะฮะ ล่อไป120นาทีเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะได้พักนะไม่ได้พักก็ไม่ไหวแล้วนะครับเชื่อว่าเจนครอฟเกมนี้ จะส่งเด็กลงอีกนะครับเจมส์แมคคอนเนล นะขอดูเจมส์แมคคอนเนลจะได้ลงเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรับบ๊อบบี้คลาร์กจะได้ลงไปบวกนะฮะและอีกคนนึง ก็อาจจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งนัดที่แล้วเล่นไม่เต็มเกมนะอาจจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อีกหนึ่งคน ส่วนแดนบนนะหน่วย ล่าสังหาร3คนโอ้ <coughs> ขออภัย นะครับ ดูแลลุยดีอาร์สไม่น่าจะไหวหรอกนะมันมึง แดกใบกระท่อมมาหรือไงและหน้าตาแบบใช่ด้วยหน้าเหมือนโรเบิร์ตสายควันไอ้สัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะได้พักนะฮะลุยดีอาร์สเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องไปเน้นหนักเนี่ย เกมวันเสาร์ นะครับกับ Nottingham Forest ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับลุยดีอาร์สอาจจะได้พักโคดี้คักโปน่าจะได้ลงเล่นเป็น กองหน้ากึ่งปีกซ้ายนะครับส่วนหน้าเป้า มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ ดาวรุ่งหัวฟูฟู เจเดนแดนส์นะฮะน่าจะได้ลงอาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลย นะครับ แล้วก็ทางขวาก็ไปลุ้นเอานะครับหรือหน้าเป้าก็ไปลุ้นเอาเผลอๆดาวินนูนเยสอาจจะลงตัวจริง นะฮะก็เป็นได้ทางขวาอาจจะเป็น โมซาร่าเลยก็เป็นได้เช่นกันแต่ถ้ายังลงไม่ได้ก็ ค่อยไปดูนะทางขวาจะให้ใครลงเล่นอาจจะใช้ ดาวรุ่งอีกคนไหมชื่ออะไรนะคูมาสอะใช่ไหมชื่อหน้าอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับอาจจะประมาณนั้น นะถ้าฮาวิเอเลียตก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพราะว่า บทหนักมา120นาทีเต็มนะก็ ดูแล้วก็น่าจะใช้เด็กเนี่ยผสมผสานไปสัก 3-4 คนประมาณนั้น ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับตอนนี้สถานการณ์ในแชมเปี้ยนชิพตอนแรกเนี่ยก่ออันดับ3ตอนนี้หล่นอันดับ4ก่ออันดับ3เนี่ยเพื่อที่จะย่องตอดนะฮะชิงขึ้นอันดับ2ไม่ต้องเล่นเพลย์ออฟได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติตอนนี้ ถูกอิปสวิชทาวน์แซงขึ้นมาเป็นอันดับ3ตัวเองหล่นไปเป็นอันดับ4เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้แต้มตามหลังอันดับ2อยู่5แต้มผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตัน จะเน้น แชมเปี้ยนชิพนะครับมากกว่า FA ครับและเฉพาะอย่างยิ่งพอจับสลากมาเจอลิเวอร์พูลนอกบ้านที่แอนฟิลด์ ก็เชื่อว่าพลพรรคนักบุญคงทำใจแล้วแหละว่า พวกกูไม่น่ารอดหรอกรอดยากนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเล่นที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลชื่อชั้นศักดิ์ศรีสูงกว่าต่อให้เอาเยาวชนลง 3-4 คนก็ยังเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันเพราะฉะนั้นนะฮะบอกได้เลย ไม่มี ปัญหา นะฮะไม่มีปัญหาชนะน้อยชนะเยอะเท่านั้นเองผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่เอาอยู่แล้วด้วยนะตั้งใจคงไม่แบบโอ้โหเฮ้ยก็จะต้องเน้นก็จะต้องแบบยอมแพ้ไม่ได้เพราะฉะนั้น นะฮะเกมนี้ เด็กหงถ้ามันดึกไปก็ รอเช็คผลตอนเช้าเลยนะรับประกัน ซ่อมฟรี ว่าตื่นเช้ามา ลิเวอร์พูลชนะ แน่นอน นะฮะชนะแน่นอนไม่มีทาง พลิกล็อกแม้ว่า FA ครับจะอยู่คู่กับความพลิกล็อกนะแม้ว่าจะมีเหตุการณ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เกิดขึ้นใน FA ครับแต่คืนนี้ไม่เกิดขึ้นแน่ๆที่แอนฟิลด์นะครับไม่ต้องห่วงม่องห่วงอะไรแบบนี้ ทีนี้มาดู แมนยูนะครับ บุกไปเยือนบ้านของ Nottingham Forest คู่นี้เจอกันเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะฮะ30 ธันวาคม ที่ซิตี้กราวด์ แมนยูก็กลับออกไปพร้อมกับความปราชัย นะพูดถึงฟอร์มการเล่นของแมนยูแล้วก็ ละเหี่ยใจอะเห็นอาร์เซนอลเล่น เห็นลิเวอร์พูลเด็กๆลิเวอร์พูลเล่น หรือแม้แต่ดูฟูแล่มหรือดูบอลหมัดเล่นน่ะ เฮ้ยทำไมบอลมันมีทรงมันเล่นเป็นเกมมันมีทีมเวิร์ก แล้วทำไมทีมที่กูเชียร์มันเล่นเหี้ยอะไรวะ ล่าสุดอย่างที่เจมี่คาราเกอร์ออกมาวิจารณ์น่ะ แดนหน้านะฮะกับกองกลางกับกองหน้าบีบสูงขึ้นไป press สูงแต่กองหลังแผงหลังถอยลงมาตั้งรับลึก เชี่ยอะไรอะ เจมี่คาราเกอร์แม่งงงบอกเฮ้ยมึงจะทำอะไรก็ทำจะตั้งรับลึกก็ตั้งรับลึก จะบีบสูงจะ pressing ก็ pressing มันก็ต้องทำให้มันทั้งหมดทุกแดนเพราะว่ามันต้องรักษาช่องว่างระหว่างแดนนะมันต้องรักษา shape มันต้องไปเป็น shape เข้าใจใช่ไหมฮะอันนี้แบบเฮ้ยไปแค่สองกองอีกกองหนึ่งถอย ไอ้เหี้ยกลางแม่งก็โบนั่นคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเกมเจอกับฟูลแลมโอ้โหมันทะลุกลางมาง่ายเหลือเกิน เกมที่โอเคแหละแม้ว่าจะเอาชนะลูตันกับแอสตันวิลล่าได้แต่กลางมันก็โบมันต้องหลายนัดแล้ว เพียงแต่ว่าโชคดีคู่แข่งไม่เด็ดขาดและตัวเองมีจังหวะ นะครับก่อนความจริงมาปรากฏในนัดล่าสุด ไอ้เหี้ยพูดแล้วขึ้น ตกลงมึงอะไรเนี่ยเอริกเทนฮาก ทำเหี้ยอะไร นะครับและนี่คือความหวังสุดท้ายของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับคือถ้วย FA คัพตัวเองก็เป็นรองแชมป์เก่าเพราะฉะนั้นถามว่าแมนยูเอาไหมเอาแน่เอริกเทนฮากไม่ต้องกลัวเอริกเทนฮากจะทำแบบเจอคล็อปเอ้ยเอาไอ้หนูลงหน่อยไหมไม่มี แม่งจัดตัวจริงลงหมดไอ้เหี้ยเพราะว่าตูดมันร้อนอยู่เพราะฉะนั้น วันนี้ แมนยูบุกไปเยือนซิตี้กราวเอาจริงแน่ๆข้อหนึ่งคือเอาจริงแน่ๆนะครับจะส่งชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีปัญหาคือพอไม่มีลาสมุสฮอยลุนแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามาคัสแรดฟอร์ดมันทำเหี้ยอะไรได้บ้าง ไม่ทำอะไรเลยยังเสือกมีคนไปแก้ตัวให้น้องมันอย่างนั้นน้องมันอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงดูแม่งเล่น ภาษากายนะฮะแววตา จังหวะ 50-50 กูไม่เอา take ตัวกับคู่แข่งปะทะกับคู่แข่งเดี๋ยวเจ็บกูไม่เอา speed ไม่ทันกูไม่เอาคู่แข่งได้บอลกูไม่ไล่กูไม่บี้ บรูโน่แฟร์นันด์ทำเหี้ยอะไรเย็ดแม่สัตว์โอดครวญอย่างเหี้ยโอดครวญอย่างเดียว โดนสะกิดล้มแผลอาจารย์เลฟลี่เลฟลี่ฟาวไอ้สัตว์ แม่งเป็นเหี้ยอะไรดึงจังหวะหน่อยครองบอลก่อนจังหวะยังไม่ต้องเบิ้ลเร็วยังไม่ต้องจ่ายเร็ว พวกมึงอะไร พูดแล้วแม่งโมโหชิบหาย วันเนี้ยเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแรชฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้า กานาโชเดี๋ยวดูจะเล่นซ้ายจะเล่นขวาอีกหนึ่งตำแหน่ง อันโตนี่ จะได้ลงไหมหรือจะเป็นอามัดดิยาโลเข้าใจว่าน่าจะเป็นดิยาโลก่อนหรือไม่ก็เป็นเอาโอมารีฟอร์ซันเหมือนเดิม ตรงกลางมันก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะ ก็บรูโน่หน้าต่ำนะฮะเป็นหมายเลข10ไป คอบบี้ไมนูเดอะแบกนะเล่นคู่กับกาเซมิโร่ก็จะผ่านไปได้สัก60นาทีแล้วก็จะเริ่มช้า จะเริ่มอึดอาดนะฮะจะเริ่มแบบ อืดๆนะครับ ขวาก็ดาโล ซ้ายก็ลินเดเลฟ มิดฟิลด์คู่กลางไม่ใช่มิดฟิลด์คู่กลางเซนเตอร์แบ็ก อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างดูเหมือนวารานจะเจ็บนิดๆหน่อยๆก็อาจจะเป็น จอห์นนะฮะจอห์นอีแวนส์คู่กับแฮร์รี่แม็กควาย ผู้รักษาประตูอย่างหวังเลยว่าเขาจะเอาบายินดีลงเขาก็ต้องใช้โอนาน่าเหมือนเดิม ไปดูที่ฟอเรสต์ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีนะครับ มินเมต่อการตกชั้นนะฮะอยู่ปากเหวอยู่เหนือ อันดับคือเหนือโซนอันตรายเพราะนั้นแน่นอนเสาร์เนี้ยเขาเจอกับลิเวอร์พูลเขาต้องไปเน้นเกมกับลิเวอร์พูลเกมนี้ผมว่าฟอเรสต์ แม่งก็ไม่เน้น เข้าไปแม่งก็โอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น นะ ก็คอยดูนะฮะแมนยูจะเกมเป็นรองฟอเรสต์นะคอยดู แต่เดี๋ยวจะหาจังหวะทำประตูได้เองเดี๋ยวจะเปลี่ยนจังหวะจะสวนกลับอะไรไปแมนยูเวลาแพ้มาเดี๋ยวมันจะดีขึ้นฟอเรสต์เนี่ยหลังจากชนะแมนยูเล่นมาอีก11นัดทุกรายการแม่งชนะนัดเดียวไอสัตว์เล่นดีกับทีมกู ธรรมดาแมนยูเนี่ยแข่งผมไม่ฟันธงนะกูกลัวฟันผิดแต่ตอนนี้ฟันผิดแค่ช่างแม่ง ผมว่าคืนนี้ ปีศาจแดงบุกไปเอาชนะฟอเรสต์ได้แล้วเดี๋ยวคอยดู รอบ8ทีมไอสัตว์ เดี๋ยวคอยดู สมมติแมนยูเข้ารอบไปผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าแน่ๆคืนนี้นะเชลซีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอีกทีมนึงไม่ว่าจะวูฟหรือไบรตันเนี่ย มันก็พอๆกัน แล้วเดี๋ยวไปจับสลากรอบ8ทีมสุดท้าย โอ้โห มีทั้งเชลซี นิวคาสเซิลเลสเตอร์ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ เฮียคิดไปคิดมา เฮ้ยตกรอบนี้ไปเลยก็ให้มันจบๆไปเขาเรียกว่า เจ็บแต่จบ <laughs>